สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนล ลากะประสบโชค ตั้งหน้าช่อง YouTube ครับวันนี้วันอาทิตย์โอ้หนาวเลยพี่น้อง กะรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายคนกระถ่าเป็นชุดใดเนาะชุดงวดวังหันสองหนึ่งหนึ่งบ่
แม่นบนกันล่างค่ะ
อืม
อ่าคือเน้นไปที่บนกันที่ล่างนิดนึงค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตร มัน มันไปล่างได้
อืม
ก็คือให้กันไว้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ อ่า ระวังตัวได้ค่ะระวังตัวได้ ชุดนี้จะเป็นบนกันล่างของรัฐบาลไทยค่ะสวัสดีทางช่อง
อ่า
YouTube นะคะ ทางช่อง YouTube เจเอียง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตาม
อ่า ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ฝากกดไลค์
อย่าลืมกดติดตามให้แอดน้ำเนี่ยค่ะท่านผู้ชมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เฮาน้ำเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เพื่อการคิดค้นใหม่ๆของเฮาเนาะ เป็นแนวทางของเฮาค่ะท่านผู้ชม อ่านี่เป็นชุดนี้จะเป็นบนกันล่างจะเป็นแนวทางของแอดเองคือของเจ๊เอียงค่ะ ของเจ๊เอียง อ่างวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมากับบนกันล่างเขาเด่นมาที่สี่กับสอง
อ่า
เด่นมาที่สี่กับสอง อ่าเขาจับที่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปด อ่าสองหนึ่งสองห้าสองแปดแอดวงกลมไปที่สองหนึ่งแล้วก็สี่แปดแล้วก็สี่หนึ่ง ก็เข้าที่สองหนึ่งค่ะแต่ว่าไปล่างค่ะ
อืม
คือข้างบนกันล่างไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม เอ่อตัวเด่นนี่ท่านใดที่มีตัวจับอยู่แล้วเอาตัวเด่นอยู่แล้วก็เอาไปชนกันเบิ่งค่ะว่ามันชนกันตัวใด สำหรับสายเด่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
มันจะมีหกคู่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่ามันจะเป็นตัวจับแล้วก็เป็นตัวเด่นค่ะท่านผู้ชมตัวจับแล้วก็ตัวเด่น อ่าสำหรับงวดนี้ก็จะ
แต่ปีใหม่พอดีพี่น้อง วันที่สองเนี่ย
ปีใหม่เฮาเฮากินปีใหม่แล้ว
สอง
เฮากินไปปีใหม่แล้ว
สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้พี่น้องวันนี้หกสิบแปดได้วันนี้
แม่ วันที่สองทับ หนึ่งวันนี้หกสิบแปดค่ะ หกสิบแปดนะคะว่าหันมาหกสิบแปดสิมากับประมาณเนาะ
อืม
เอ่อ
ชุดจับคู่ บนกันล่าง
ล่าง อ่า รัฐบาล
ระวังเพจปลอมเลยพี่น้องเพจปลอมด้านไหนพี่น้องอยู่ที่ข้างหน้าเพจหน้าเพจ
หลายอีหลีค่ะหลายอีหลี ท่านใดที่ อยากให้กำลังใจเขา
อืม
อยากให้กำลังใจแอดอยากให้กำลังใจเอี้ยงกะ กะเบิ่งเพจดีๆแล้วค่ะเบิ่งเบิ่งหน้าช่องดีๆว่าผู้ผู้ติดตาม อ่ามันตรงบ่ตรงเพจจริงบ่
อืม
ถ้าบ่ตรงเพจจริงก็เข้าไปหาเพจจริงให้แอดนำได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอ่าการยอดไลค์ยอดหยังคนเข้าไปดูนี่ก็ตกอีหลีค่ะท่านผู้ชมตกหยังตกเพราะว่ามีเพจปลอม
เพจปลอมหลายพี่น้อง
เพจปลอมหลายเพจปลอมก็ดึงเฮาไปแดค่ะท่านผู้ชมดึงของเฮาไปแด อ่าส่วนช่องใหญ่ของเฮาก็คือเอื้องอินกง ก็คือเฮา เขา เอาทำโทษเขาอยู่ค่ะถ้าเราลงได้ก็คือลงได้ทั้งทั้งหน้าเพจก็เป็นของอ่าแอดนี่ก็สิเป็นยายเอี้ยงคือเก่าแล้วก็เจ๊เอี้ยง
อืม
Channel
ฝากกดติดตามหลายๆช่องทางไว้พี่น้องเอฟซี
อ่าฝากติดตามหลายๆช่องทางค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทีมงานของเขาหลายค่ะ
ช่อง เอาที่แน่ๆแหละคือกดติดตามทางช่อง YouTube ไว้เป็นหลักพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีทุกท่าน
อ่าแต่ว่าทางช่อง YouTube นี่มันก็จะมีการอธิบายได้
อ่า
อ่าการอธิบายได้แบบ
รายละเอียดมันจะหลายกว่า
แบบรายละเอียดของเราอยู่หั่นค่ะ งวดก่อนมาที่ งวดก่อนมาที่สี่กับสองเนาะ อันนี้บ่สนดับนะคะเนาะทำไปตามเลยค่ะท่านใดที่มีตัวดับไปแล้วจับ แม้จะชนดับของแอดแอดกับบ่สนค่ะเพราะว่าสูตรนี้นี่คือดับบ่ดับเขาจับไปเลย บ่บ่ให้เอาเอ่อบ่ให้เอาดับมาตัดค่ะ ก็คือปล่อยไปตามสูตรเลยค่ะ ปล่อยไปตามสูตร เจ็ดกับสองใช่ไหม อ่า เจ็ดกับสอง
หนาวพี่น้อง
หนาวอีก
บ้านพี่น้องหนาวคือบ้านแอดพอสันเลย
หนึ่งสี่แปด
ออกจากสวยปานนี้ออกจากบ้านเมื่อไหร่จะได้พี่น้องมันหนาวหลาย
อืม จับคู่ก็จะเป็นอ่าแอดเดนมาที่เจ็ดกับสองค่ะเจ็ดกับสอง ใช่ไหม อ่าเจ็ดกับสองค่ะ หนึ่ง สี่ ท่านใดที่มีตัวดับก็ตัดเองเลยค่ะตัดเองเลยแอดมาตัดเอาให้ค่ะ แอดมาตัดเอาให้เพราะว่าสูตรนี้แอดผสมดับ ชุดนี้ไม่สนดับ ทำไปตามสูตรเลยค่ะ ตรงไหม สี่อ่ะโอเค ตรงค่ะ อันไหนที่มีตัวดับเอามาทำเองเลยนะแอดไม่ตัดออกให้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาวงกลมอีกครั้งหนึ่งอ่า เขาจะมาวงกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะพี่น้องเอฟ
ก็คือโค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าอีกหลายวันนี่นี่ค่ะ
ซี ทุกท่าน แม่น
เพราะว่าวันที่สองวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซีจับคู่ล่างเอ้ยจับคู่บน
ค่ะ บนบนกันล่างค่ะบนกันล่าง
บนจันล่างพี่น้อง เอฟ ซี ว่าวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องเอฟ
อ่า ค่ะ
ซี ครับ
อ่าเด่นมาที่เจ็ดกับสองค่ะ เจ็ดกับสอง อ่าแอดจับไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด สองหนึ่งสองสี่สองแปดอ่าตัวนี้ไปแล้วมั้งหันค่ะ ตัวนี้ไปแล้ว
อ่า
อ่าถ้าผู้ใดบ่ชอบหนึ่งก็เอาหนึ่งออก ก็จะเหลือแค่สี่หาง
อืม
แต่ว่าแอดบ่ออกให้ เพราะว่าสูตรนี้ไม่สนดับ สูตรนี้ไม่สนดับ ดับมันได้กระจับคือเก่าค่ะ อ่าเพราะว่าทำไปตามสูตร อ่าส่วนโค้งสุดท้ายแอดก็จะมาอ่าวงกลมให้ค่ะว่า มันจะเป็นตัวใดเนาะ เพราะว่ามันอีกหลายวันค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดสองหนึ่งสองสี่สองแปด ชนกันของอ่าเจ๊หนองบัวอยู่ที่เจ็ดสี่มันบ่
อืม
แหละแต่แหละที่เจ็ดสี่เนาะ
แม่น
อ่างวดวันชนกันที่สองหนึ่ง
อ่า
อ่างวดวันชนกันที่สองหนึ่งวันนี้ชนกันที่ เจ็ดสี่ค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งค่ะ
เหมือน
พิจารณาเบิ่งเพราะว่าแนวทางการทำไปตามสูตรค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด
แมน
สองหนึ่งสองสี่สองแปดพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี อันนี้คือชุดบนกับล่าง
ชุดบนกันล่างค่ะ
ชุดวัดสองหนึ่งวัดว่าขันนี่แหละชุดนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ คือชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ค่ะ
อ่า
อ่า ชุดเดิมค่ะ อ่างวดก่อนเขาก็ไปเบิ่งเอ่อหลายๆอาจารย์ว่ามันชนกันตัวใดค่ะท่านผู้ชมหลายๆ หลายคนมาชนกัน
เราไปเสี่ยงฝันมึงซะก่อน
ค่ะ ไปเสี่ยงฝันก่อนเพราะอีกหลายวันค่ะท่านผู้ชมอีกหลายวัน
ยังอีกหลายมืออยู่เลยพี่น้องเอฟ ซี ต้องหรือว่าพี่น้องมักเจ็ดแปดหรือว่ามักเจ็ดสี่จังสี่ก็ลอง
อ่า
วงไว้แล้วก็ไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะครับ
แม่นแม่น
หาโชคหาหมานต่อพี่น้อง เอฟ ซี อาชีพชอบ
อ่า โค้งสุดท้ายแอดก็จะเฮ็ดสรุปอ่า อ่าสำหรับ ของเจ๊เอี้ยงอ่าของพ่อขายเกลือ ของแซนหนองบัวลำพูอ่าของน้อง โอซัปเปอร์เลอร์เนาะ
อ่า
สี่ชุดนี้แอดจะเฮ็ดมันชนกันว่าตัวใดให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนแอดเฮ็ดให้มานะมันชนกันที่อ่าสองหนึ่งและก็สองแปด
อืม
อ่างวดที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้แอดเฮ็ดขึ้นให้ค่ะ
มาลุ้นกัน
สำหรับการชนนะ
อืม
อ่า อันนี้ก็มองไปก่อนค่ะ
ฝาก ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานพี่น้อง
แม่นค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
หาโชคหาหมาจะปีใหม่แต่รูปแบบแนวทางแต่ดูมีเขาไม่รู้เป็นธรรมดาเดินดีแน่สรุปแน่แต่แนวเลขสูตรเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะของเขาเป็นสูตรค่ะของเขาเป็นสูตร เอ่อบ่แม่นเลขฝัน ไม่ใช่ความฝัน
สูตร สูตรภาพไปแนวใดมันก็ออกมาแนวนั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ
แม่น
ผมเป็นจะเอียงลาไปก่อนครับพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีรูปแบบแนวทางครับอ่ะ
ค่ะ
นี่พี่น้อง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด
เจ็ดหนึ่ง แม่น
สองหนึ่งสองสี่สองแปดอันนี้เขารูปแบบแนวทางชุดบนกับล่าง
ชุดบนกันล่างค่ะ ชุดบนกันล่าง
อ่ะ แคปหน้าจอครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะแบบสูตรเปรียบเทียบชนได้ค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยนะคะท่านผู้ชม ขอให้โชคดีมีชัยเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ
เจอกันใหม่สวัสดีครับ
อ่า